มาแล้วครับ ขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ Alsthom สี่สี่ศูนย์สี่ครับ นี่นะครับ Alsthom สี่สี่ศูนย์สี่ ทำขบวน ด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ต้นทางตรัง ปลายทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ล่าช้า ห้าสิบ กว่านาทีนะครับ ออกจากสถานีตรังนะครับ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ตรงนะครับ มาถึง สถานีบ้านโป่งนะครับ ล่าช้าประมาณ ห้าสิบ กว่านาทีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ